ก่อนจะให้คนอื่นมาจริงใจกับเราเราต้องจริงใจกับเขาก่อน
ทำงานที่นี่มีความสุขเพราะอะไรรู้ไหมครั้งแรกไม่เคยจริงๆอยู่เมืองไทยก็ไม่เคยกินโอ้ยเข้มข้นจังเลยป้า
ก็เอาคน
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ในเวลาบ่าย 3ของเยอรมันนะคะอากาศหนาวมากแล้วก็ วันนี้นะคะ หิมะกำลังจะตกค่ะตอนนี้ก็โปรยๆลงมาบ้างแล้วนะคะแต่พื้นถนนเนี่ยยังอุ่นเกินไปสำหรับหิมะนะคะตกลงมาเขาก็ละลายเลยทันทีค่ะก็ยังไม่เกาะพื้นแต่ดูเหมือนว่าวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยจะมีหิมะตกจริงๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคนก็เหมือนทุกๆปีเนาะ เหมือนทุกๆปีแหละหิมะตกแต่ว่าหนาวมากวันนี้หนาวสุดๆเลยนะคะตอนนี้ก็3 องศานะคะทุกคนแม่แหม่มกำลังจะขับรถไปบ้านป้าภัทรนะคะวันนี้ก็ป้าภัทรนัดทานข้าวซื้อหน่อไม้สดมานะคะแล้วป้าภัทรบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้ทานแล้วเดี๋ยวไปดูกันวันนี้ว่าป้าภัทรทำอะไรบ้างนอกจากแกงหน่อไม้นะคะไปเจอกันบ้านป้าภัทรอุ๊ยหิมะลงมาแล้วจริงๆด้วยทุกคนอยากให้เห็นดูนะคะ โปรยๆลงมาบ้างแล้วนะคะแต่ยังไม่เกาะพื้นนะไปค่ะไปเจอกันบ้านป้าภัทรค่ะ มาถึงที่หน้าบ้านป้าภัทรแล้วนะคะไปค่ะ ไปดูว่าป้าภัทรมีอะไรทานมาบ้านป้าภัทรทีไรก็ มาทานข้าวเนาะ Dankeschön ไม่รู้ว่าเปิดตรงไหนอะ <laughs> ไม่เปิดไฟเดินขึ้นมาเนี่ย <laughs> เดินขึ้นมาไม่เปิดไฟเก่งไหมไม่ต้องมีไฟก็เดินได้อะ
ไม่ต้องมีไฟก็เดินได้ใช่ไหมเดินค่ะเชิญ
ตกลงเป็นคนหรือเป็นปอบ <laughs> ไม่ต้องมีไฟก็มาได้
กระสือ
กระสือ
<laughs> มีแสงในตัวมีแสงในตัว
เก่งนะนี่มาละค่ะมาค่ะป้าทอดอะไรอันนั้น
อันนั้นไก่เหลือจากทำให้หลาน วันเกิดไงโอ้ยไม่ไหว
อันนี้นุ่นเหลือไว้ให้พี่ใช่ไหมเนี่ยนุ่นขอบใจมากนะแหมดูสิ
ไม่ได้ตั้งใจให้เหลือให้
มันจะเหลือ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจให้เหลือใช่ไหม
ยังมีโรเจปชั่นอีก แกนฟังหุ่นด้วยใช่ไหม
อร่อยอร่อยอร่อยวันนี้คุยได้ทุกเรื่องใช่ไหม
คุยได้ทุกเรื่อง
มีน้องคนหนึ่งค่ะเขาเขียนถามมาว่าการมีพาสเยอรมันเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วเราไปเรียนยากไหมต้องเตรียมพร้อมอะไรยังไงเงี้ยทีนี้ในฐานะที่เราสองคนมาอยู่ที่นี่นานแล้วแล้วก็มีพาสเยอรมันด้วยนะแล้วก็ผ่านการเรียนหนักๆมาแล้วเนี่ยวันนี้เราจะมีสาระนะป้าเนาะแต่ว่าดื่มไปแล้วหนึ่งแก้วเนี่ย มันจะได้สาระไหมเนี่ยป้า
ได้สิคือสองสัญชาติสิ
ใช่
บางทีประเทศอื่นเขาก็ คนไทยที่ไปอยู่ประเทศอื่นเขาก็มีสองสัญชาติ
ใช่แต่นี่เราอยู่เยอรมันเราพูดถึงเยอรมันนะเพราะว่าประเทศอื่นเราไม่รู้นะป้าเนาะ
อือฮึ
ชิมชิมชิม มืดเด้เอ้ย เปิดไฟแน่มืดหลาย
ไปนะ
เบิ่งบ่เห็น
ก็ไหนบอกเป็นกระสือไง
เป็นกระสือตอนนี้หายแล้วเข้าบ้านคนละ <laughs> โอ้ยซิมซิมเบิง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 
ตามแบบบ้าน
ไม่เอ้ย เดี๋ยว
ๆเอาน้ำปลาใส่อีกไหม
พริกกี่เม็ดเนี่ย
3 เม็ด
3 เม็ดมันไม่ไปทางเลยอะ เผ็ดนะ
ดูสิ
พริก3 เม็ดมันเผ็ดอย่างเงี้ย
เนี่ยพริกอ่ะดูพริก
ป้านี่ต้องคูณ3นี่ป้าใส่3 เม็ดนี้ ราริราริ พอแล้วเยอะก็เยอะไปเดี๋ยวเยอะไป
เอาน้ำปลานิดนึงเนาะ
อย่า นี่ หรือว่าปลาร้าป้า ปลาต้มเอง
เนี่ยต้มเอง แม่ค้าส้มตำเก่านะเด้บอกให้แน่โอ
แนว กินหึง้เลย
ย
โอ้ยเผ็ด
เอานะ
อ่ะอันนี้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ยังไม่ได้ใส่ฟักทองเลยเอาเรามาซดทีหลังนะ
โอ้ กินก่อนแล้ว
ผักผักผัก
เผ็ด วันนี้เป็นวันของเรา
สะเดาไหมสะเดา
จะเดาเดาเดา ป้ารู้ไหมไม่เคยกินจะเดา
เหรออร่อยนะผักนางเลิศ
ผักนางเลิศคือ
ใบชะพูไง
อาสู้
ยะฮัลโหล
ฮัลโหล
Das Schreiben von eben ist also das ist dann fürs Finanzamt.
อ่าฮะ
Hallo, wie geht es dir?
<laughs> Mir geht es gut, danke schön. Und dir?
Mir geht es auch gut. Ich bin
Sehr schön.
zufrieden.
Sehr schön, ich auch. Ich bin sehr zufrieden. Ich bin glücklich hier in Deutschland.
Das ist sehr, sehr wichtig,
Genau. <laughs>
wenn man die innere Ruhe behält.
Ja, hier ist schön. Wir haben ein schönes Leben. Essen ist da, Licht ist da, Wasser ist da, U-Bahn ist da. <laughs> Du bist da. Alle da. Sie ist auch da.
Als Heizung haben wir leider nur Deckenheizung.
Denken halt auch. Soll zufrieden sein, ne? Nicht beschweren.
Okay, ich muss.
Das Leben ist schön.
Okay.
ขูดครก ขูดขูดเข้าไปเอาขูดขูด บักฮุงแพง กิโลละ18 ยูโร บ่
เอาสองลูกฝาก พี่ดาซื้อมาให้13.50
บ่แพงสองลูก13.50มาค่ะทุกคนส้มตำเสร็จแล้ว แล้วก็มีผัก
ไก่
มีไก่ มีผัก ผักอีเลิศ ผักอีเลิศแล้วก็ผักบรอกโคลี บรอกโคลีแล้วก็นี่ผักนี่สาระแหน่เอ้ยบ่แม่นสาระแหน่
ใช่สาระนี่
<laughs> อ่ะกระเดา
ผักกระเดากะ
กระเดา กระเดา
บ่แม่นกระเดาเด้
<laughs> โอ้ผักตูมๆนะคะ เนี่ยอาหารชั้นเลิศค่ะ นี่ แซ่บเนาะเอ้ยเนาะ เหมือนที่เขาบอกว่า อาหารจะอร่อยหรือไม่มันขึ้นอยู่กับว่าเรากินกับใครป้า
ใช่
แมนบอ
แมนบ่แมนอีหลี
เออแมนอีหลีมามาทานด้วยกัน โอ้ยเข้มข้นจังเลยป้า
อืม
ป้า
ก็เอาข้นๆไง
ด
น้ำยานางทั้งนั้นน่ะเนี่ยน้ำใบยานางทีนี้มันออกสีนี้ทีนี้มันอยู่กับไอ้ ผักกระแยงแห้งไง
หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้
หน่อไม้แช่แข็งสด
หน่อไม้สดแต่แช่แข็ง หน่อไม้แช่แข็งแต่สด เอ๊ะ ยังไงป้า
สด
ตกลงมันสดหรือมันแช่แข็ง
สดสดแล้วไปแช่แข็งไง
ของดีใช่ไหม
ของดีสิ
มาค่ะทุกคนทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้ป้าภัทรก็มีแกงหน่อไม้ แล้วก็มีส้มตำมีข้าวเหนียวนะคะ
ข้าวเหนียว
แล้วก็มีไก่นะคะ ไก่ย่างหรือไก่ทอด ง่ายๆค่ะ ทุกคนง่ายจริง ๆ
ไก่ทอด
คือถ้าเรากินง่ายอยู่ง่ายอ่ะเรามาอยู่เมืองนอกไม่ลำบากทุกคนเนาะ เราไม่โหยหา ไม่โหยหาว่า โอ๊ยอันนี้มันไม่เหมือนที่บ้านนะอันนี้มันไม่อร่อย อันนี้ขาดอันโน้นขาดอันนี้เรามีอะไรเราก็กินอันนั้นแม่นบ่เอ่ย
แม่นเฮามาอยู่นี่โอ้ยดัดแปลงค่ะพี่น้องดัดแปลงเอาอยากกินหยังก็ดัดแปลงเอา
ไม่ดื่มอย่างเอ้ยดื่มอย่างค่อยมีแล้วนะ
ถ้าเวลากินข้าว
ก็ดื่ม
บ่ดื่ม กินอิ่มแล้วจังดื่มเทื่อเดียว ปิดแล้วนี่หนาวเหรอ
ไม่อร่อยแซ่บ
ไม่เห็น
<laughs> มันแซ่บ
โอ้ยพี่น้องพี่น้อง
โอ้ย ได้กินคำโตๆไปเลย เนาะ คนที่มาอยู่เมืองนอกนะคะ อย่ากลัวที่จะคบคนไทยแต่ก็ ยังไงอ่ะ ไม่ใช่เลือกคบแต่ก็ตัดสินเอาเองนะว่าคนไหนจะไปต่อคนไหนจะพอแค่ไหนนะป้าเนาะ
ไม่นะ
ถ้าเราไม่คบ
เราไปต่อแต่เขาไม่ต่อกับเราไง <laughs> เขาบอกว่าชูส
<laughs> อันนั้นเขาเยอะ อันนั้นเขาเจอมาเยอะนะเขาไม่ต่อกับเรา แต่ว่าถ้าเรากลัวมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าอุ้ยฉันไปอยู่เมืองนอกเขาบอกว่าคนที่อยู่เมืองนอกเนี่ย ร้ายนะอย่าคบนะไม่คบคนไทยนู่นนี่นั่นคือเราต้องคบก่อนเราจะได้เรียนรู้ใช่ไหมป้า
ใช่
ถ้าเราแบบปฏิเสธตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้เรียนรู้นะสิ่งไม่ดีก็คือสิ่งดีนะป้าเนาะ
ใช่ เพราะว่าบางทีเราจริงใจกับเขาก่อนจะให้คนอื่นมาจริงใจกับเราเราต้องจริงใจกับเขาก่อน
เนี่ย
ทำอะไรทำจริงพูดแล้วต้องรับ เวลาเราพูดไปอ่ะเราต้อง ทำ
ยอมรับความจริงด้วย
เราต้องทำตามคำที่เราพูดไม่ใช่ว่าพูดลอยๆไม่เอาแบบนั้น
สัจจะนะต้องมีสัจจะเนาะ
ใช่ ว่าจะไปก็คือไป
เนาะจริง ครับเนาะเอ้ยเนาะ
ใช่
ป้ารู้ไหม ทำงานที่นี่มีความสุขเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราไม่ได้ซีเรียสว่าโอ๊ยทำไมฉันได้เงินเดือนน้อยกว่าเขานู่นนี่นั่นเนาะ
อืม
เรามีความสุขว่าเฮ้ยตอนอยู่เมืองไทยเนี่ยเราได้น้อยกว่านี้หลายเท่า เนาะ
ใช่
แล้วทำงานหนักกว่านี้หลายเท่า
คิดดูสิ เงินเดือนเขาได้เยอะกว่าป้านะ หักแล้วป้าได้เยอะกว่าเขา
<laughs> เห็นไหม
เขาบอกว่าหาเก่งไม่เท่าเก็บเก่ง
จริง
หาไปเถอะถ้าไม่รู้จักเก็บมันก็ไม่เหลือ
จริงสิ่งที่แน่นอนคือสิ่งไม่แน่นอน
ใช่ อร่อย
เนาะ
กับส้มตำ
ขมไหม ขมปะ
ขมนิด ขมจะกินขมได้อยู่
ชอบกินมะระขมๆอันนี้ไม่เคยอันนี้
ใช่ น้องลูก
ครั้งแรกไม่เคยจริงๆอยู่เมืองไทยก็ไม่เคยกิน
กินกับส้มตำ
ได้อยู่ป่ะ
ได้อยู่ใช่ไหมนั่นไงนั่นไง
มันกินอะไรอ่ะ
ลุงกินErbsensuppe
เราทานข้าวเสร็จก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเม้าท์มอยกันต่อโอเค ป้าโพส
โทษ
ไหนอ่ะ อ๋อทานเสร็จก่อน
ทำก่อน ตำจอกันไว้ที่หลัง
ตำจอกเอาไว้ทีหลัง
ตอนนี้
เดี๋ยวเ
กินก่อน
รามาคุยกันเรื่อง ข้อดีข้อเสียการที่มีสัญชาติเยอรมันหรือว่าพาสเยอรมันในสไตล์ของเรานะเดี๋ยวเจอกันคุยอยู่ดีๆแล้วก็หันมาเห็นอันนี้ที่ลุงออโต้เขียนเอาไว้นะสามีป้าภัทร
อย่าพูดเสียงดัง
คุณเสียงดังเกินไปแล้ว <laughs> หมายความว่าอะไร อันนี้อะไรนี่แกเขียนเองนะทุกคน เขียนสวยมากอ่ะ แล้วทุกคนคะฟังแล้วรีบไปหาผัวแก่เลยค่ะเอ๊
โอ้ยบ่ต้องซีเรียสหรอกผัวเฒ่าผัวหนุ่มขึ้นอยู่กับว่าเข้าใจกันหรือบ่เข้าใจกับผัวหนุ่มดีก็เยอะแยะผัวเฒ่าบ่ดีก็เยอะแยะขึ้นอยู่ว่าถ้าเฮาเข้าใจกันดูแลกันซึ่งกันและกันเพราะว่าต่อไปอนาคตเฮาก็เฒ่าคือกัน